I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนPGนะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมใหม่นะครับกันนะ เป็นเกมใหม่นะครับของค่าย PG นะครับใหม่ล่าสุดนะครับนะน่าจะมาเมื่อวานนะ แต่เมื่อวานก็ไม่ได้ทำนะครับเห็นแวบๆนะ ก็โอเคนะครับโอ้โหเป็นเกมแนวคล้ายๆกับ โจรอะไรสักอย่างนะครับโจรขโมยแมว <laughs> เอามา วันนี้พาทุนมา100นะ ก็จะมา น่าจะซื้อไปเท่าไหร่เนี่ยเบสสองซื้อ150เลยเหรอ ก็เป็นเกมใหม่เลยนะเกมใหม่จริงๆนะครับน้ำใหม่มาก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 เลยนะครับมาดูไปพร้อมกันนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะเกมใหม่ๆนะครับส่วนมากมันจะมาดีนะครับผมก็เลยพาทุนมา100พอนะครับนะเหลือเฟือนะครับนะ100เดียวก็หรูหรานะครับนะอ่ะมา ก็จะไปที่เบส5ก่อนแล้วกัน เบส5เป็นเบสอะไรที่ผมไม่ชอบมากเลยนะ เฮ้ยแล้วอะไรวะเนี่ยอะไรมันหมุน เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้ตรงกลางนี่คืออะไรวะ นี่มันคืออะไร เฮ้ยกูงง เอาหมุนอีกแล้วเฮ้ยคืออะไรอ่ะ เอาเรื่องจัดนะครับผมเป็นไงเป็นวายเฮ้ย เอา เฮ้ย เกมใหม่นะครับเอาเรื่องจัดนะครับผม <laughs> เฮ้ย ของแท้นะครับนะ โอ้โห143นะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับผมวัยรุ่น ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะอย่าลืมนะฝากกดไลค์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 นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเราจะก้าวสู่ 1,000 Subscribe เป็นด้วยกันนะครับ ใครอยากดูเกมอะไรคอมเมนต์มาแต่เกมใหม่มันน่าสนใจเอาเรื่องนะครับมาไปเบส10ไปเลย ก็ไอตรงกลางนะครับมันก็จะ คล้ายๆกับอะไรวะเนี่ยเขาเรียก ที่มันหมุนตู้เซฟอะก็เรียกอะไรไม่รู้นะ ตัวหมุนนี่เป็นไงแล้วก็หมุนเป็นวายมานะครับเอาเรื่องจัดนะ เฮ้ยวายคู่นะครับผมเอาเรื่อง135ป๊าดเอาเรื่องจัดเฮ้ย เอาสวยงามครับผมดอกนี้โอ้โห100เฮ้ยเอาสุดเกมนี้สุดจริง เกมนี้สุดเชื่อผมถ้าฟรีเกมผมคิดว่ามันน่าจะ ดีแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมซื้อให้ดูดีกว่านะครับมาเบส10ซื้อไม่ได้หรอก ไปเบส5นะครับเท่าไหร่375นะครับมาดูกันนะครับทุน100วันนี้ผมจะโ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 จะหรือเปล่านะครับมา ขนาดข้างนอกมันขนาดนั้นแล้วคิดเอานะครับฟีเจอร์ใน free spin จะเป็นยังไง ก็เกมใหม่นะครับรู้ๆกันอยู่นะครับนะ เกมอะไรมาใหม่ๆนะครับแรกๆมันก็จะโอเคนะครับนะ คืออะไรอ่ะ โอเคนะครับเป็นเกมโจรปล้นอะไรสักอย่างนะ ใหม่ๆละอะไรก็ดีเอ้ย มันต้องมีฟีเจอร์อะไรพิเศษสักอย่างเชื่อผมดิ ตอนแรกคิดว่าวายมันจะค้างล็อกไว้นะมันก็ไม่ล็อกนี่หว่าอ๋อ ผมรู้แล้ว มันพิเศษก็คือตัวคูณนะครับจะเพิ่มขึ้นไป2 4 6 10ประมาณนี้นะ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีฟีเจอร์อะไรเอ้ย อ๋อมีตัวแถมด้วยนะครับ ตอนแรกกะว่ามันจะ ล็อกวายนะที่ไหนได้ไม่ล็อกนะครับ มันแก้เพิ่มตัวคูณนะครับ มันก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะผมคิดว่านะ แต่ไม่แน่อาจจะมีคูณเยอะกว่า10นะ10แล้วไป20เลยหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับ แต่จังหวะนี้ก็ว่าวรัวๆเลยนะครับผมโอ้โหไม่แนะนำเลย ไม่ซื้อดีกว่านะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะเพราะว่า มันแก้เพิ่มตัวคูณนะครับมันไม่ได้มีอะไรพิเศษขึ้นมานะครับวัยรุ่นนะ อ่ะโอเคดอกนี้นาฬิกานะครับหวานเจี๊ยบ อ่ะไหลหน่อยไหลหน่อยบอกปอบ สวยคูณ10ไปแล้วนะครับจังหวะนี้ทุกคน มันก็ตันแก้คูณ10นะครับมันก็ไม่มีอะไรมัน เยอะกว่าคูณนะสำหรับฟีเจอร์เกมนี้นะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่า ไม่ซื้อก็ได้นะเอาจริงนะไม่แจ๋วไม่แจ๋ว อ่ะกดหยุดไปนะครับ480นะครับ อ่ะโอเคอีกหนึ่งรอบ โอ้โห ก็9หมุนนะครับ จบกันมาที่540นะครับเราซื้อไป375นะครับมา ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่นะผมไปเบส20ดีกว่า เบส30มันอาจจะดูโหดดุดันไปนะครับมาเบส20ก่อนเป็นเบสที่ผมชอบเลยนะเบส20นะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมนะฝากช่วยกดไลค์หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากดูเกมอะไรนะครับของค่าย PG นะครับฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมวัยรุ่นจุกรูหวานเจี๊ยบนะครับนะ เป็นไงข้างนอกดีกว่านะครับผมคิดว่านะ เพราะว่ามันแก้เพิ่มตัวคูณขึ้นไปนะครับข้างในนะ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าตัวคูณนะ โอ้โหผิดหวังมากคิดว่ามันจะล็อกวายนะครับที่ไหนได้ไม่ล็อกนะถ้าล็อกวายนี่บันเทิงเลยเกมนี้จริง ดู88นะครับ เป็นไงเป็นไง อ่ะโอเคนะครับ สวยเฮ้ย700วายหวานเจี๊ยบเนี่ยครับผม700ชื่อไง อย่างสุดนี่ดอกนี้น่าจะแตกโอ้โหไม่ใช่ ขึ้นไปอีก ปราบใดนะครับที่มีคอมโบนะครับวายก็จะขยับทุกรอบการคอมโบ ผมรู้แล้ว กดหยุดไปเลยนะครับ1020มาขอเบส30หน่อยแล้วกัน มาดีจัดจริงๆเดี๋ยวตามอีกนะครับ ต้องซ้ำอีกรอบนึงอย่างนี้ต้องซ้ำอีกรอบนึงวายไม่มีเหรอ อ๋อวายมันไม่ได้มาทุกรอบนะครับ นี่รอบบางรอบก็ไม่มีวายนะวายอีกแล้ววายจะกระโดดนะครับ เฮ้ยแต่ถ้าวายมา2ตัวนี่อย่างสุดนะผมว่าไม่รู้จะมีหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะวาย เจ้าวายมันจะมาทีละ2ตัวหรือเปล่านะ จะมีหรือเปล่าไม่แน่นะ แต่ถ้าวายมาทีละ2ตัวนี่บันเทิงนะครับบอกก่อนเฮ้ย สุด ทุน100เดียวหวานเจี๊ยบ ไม่พูดเยอะเจ็บคอก็หยุดไปเลย 1,765 นะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบครับผม ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับผมวัยรุ่น ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกรูหวานเจี๊ยบ มีซ้ำแน่นอน